แต่ละมื้อแต่ละเว็นคิดยากอีหลีเด้ค่ะทุกคน จักสิเฮ็ดเมนูอิหยังดีค่ะ มื้อนี้มีปลาดุกอยู่ในตู้เย็นโตหนึ่งเนาะจ้า ก็เลยว่าสิเอามาต้มนะคะ คันสิเฮ็ดเมนูป่นก็กินดูแฮงแล้วเนาะจ้า ช่วงนี้ก็เลยว่าสิต้มซดน้ำร้อนๆจ้า มื้อนี้บ่มีบักขามเปียก แล้วก็บ่มีใบบักขามอ่อนพร้อมเนาะจ้า แนมไปแนมมาเห็นส้มติ้วเนาะจ้าทุกคน ก็เลยเอามาใส่แทนนะคะ ต้มปลาของปุ๋ยก็เฮ็ดง่ายๆเลยจ้า ตั้งน้ำขึ้นใส่ตะไคร้ลงไป ตำพริกใส่นะคะ หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาลงไปเนาะจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ใส่ส้มติ้วเสร็จแล้วก็ใส่อันผงนัวเนาะจ้า ตามด้วยน้ำปลานะคะ ปุ๋ยมีบักบวบอยู่เนาะค่ะทุกคน ก็เลยเก็บมาใส่สองหน่วยนะคะ ตอนนี้ปุ๋ยก็เริ่มบ่แน่ใจแล้วค่ะว่ามันสิเป็นต้มปลาหรือว่ามันสิเป็นแกงอ่อมกันแท้เนาะจ้า ใส่ฮอดบักบวบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักที่ปุ๋ยเสียบยอดไว้เนาะค่ะ ตั้งแต่พู้นนะคะ ที่ปุ๋ยถ่ายคลิปลงนะคะ ตอนนี้น้องก็แตกกิ่งก้านออกมาหลายคักจ้า กลับมาที่หม้อของเฮาจ้า บัดทีนี้บักบวบเฮาใกล้สิสุกแล้วนะคะทุกคน เออ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหน้าตามันก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะค่ะ ขั้นตอนนี้ปุ๋ยก็สิใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะทุกคน แบบนี้เลยจ้า อุ้ย ส่งกลิ่นหอมแฮงคักค่ะพี่น้อง คันว่าแม่นพ่อเฮ็ดเองเพิ่นก็คือสิใส่ผักขะแยงค่ะทุกคน แต่ว่าปุ๋ยบ่ค่อยมักกินมันนะคะ แม่ก็บ่กินเนาะจ้า ปุ๋ยก็เลยบ่ใส่ พอเฮาใกล้สิปรุงหม้อเนาะจ้าทุกคน ก็โรยข้าวคั่วลงไปเลยจ้า โคเล่ให้เข้ากันนะคะ ปุ๋ยย้านมันบ่เปรี้ยวค่ะทุกคน ผักติ้วเหลือแหน่อยู่จักหน้อยหนึ่งนะคะ ก็เลยใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเพิ่มแหน่อีกจักหน่อยเนาะจ้า ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะ ผงนัวลงไปอีกแหน่จักนิดนึงค่ะ โคเล่ให้เข้ากัน ชิมรสชาติเบิ่งนะคะ ถ้าแซ่บแล้วเนาะจ้าทุกคนก็ยกหม้อลงได้เลยนะคะ มาเบิ่งหน้าตาของเพิ่นค่ะทุกคน ทุกคนว่าเมนูนี้เป็นเมนูแกงอ่อมหรือว่าต้มปลากันแน่คะ คันสิว่าอ่อมก็น้ำหลายแฮงคักจ้าพี่น้อง กะว่าสิได้ซดน้ำคักๆเนาะจ้า บ่เว้าหลายยายห่างค่ะทุกคน ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟให้พ่อกินกับข้าวเลยค่ะ เห็นปุ๋ยตักตอนปลาออกมาตอนเดียวแบบนี้นะคะ ปุ๋ยสิบอกว่าพ่อกินบ่เบิดเด้อจ้า ปลาหัวนี้นะคะ ส่วนมากแล้วจ้าก็สิกินผักเนาะจ้า กินบักบวบ กินส้มติ้วนะคะทุกคน มื้อนี้พ่อก็กินข้าวเจ้าคือเก่าจ้าทุกคน ซดน้ำร้อนๆลงไปนะคะทุกคน ปุ๋ยสิบอกว่าแซ่บคักขนาดเลยค่ะ กับข้าวแลงมื้อนี้แม่เฮาบ่ทันกินเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นสิไปกินบ้านนะคะ ปุ๋ยก็กินกับพ่อกันสองคนค่ะ ปุ๋ยก็เพิ่งจะฮู้นะคะว่าต้มปลาใส่ส้มติ้วมันแซ่บขนาดนี้เลยค่ะ ปกติแล้วนะคะ ใส่ตั้งแต่บักขามเปียกแล้วก็ใส่แต่ใบบักขามอ่อนเนาะจ้าพี่น้อง พอได้ลองใส่ใบติ้วเบิ่งนะคะทุกคน อุ้ย ปุ๋ยสิบอกว่าปุ๋ยติดใจเลยค่ะ รอบหน้าปุ๋ยบ่ต้องหาใบบักขามอ่อนให้มันยากแล้วค่ะทุกคน ส้มติ้วเฮามีอยู่เนาะจ้า เลี้ยงกบเลี้ยงปลาไว้นะคะ ตอนนี้น้องกำลังเริ่มใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นหลังนะคะ เอามาทีหลังเนาะจ้า น้องก็เลยยังน้อยอยู่นะคะ เปลี่ยนน้ำไปบ่ทันโดนจ่อยค่ะทุกคน น้ำก็ดำอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้องมาเปลี่ยนน้ำให้น้องอีกแล้วค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน วิถีชีวิตของปุ๋ยนะคะ ครอบครัวปุ๋ยก็คือกินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ บ่แม่นแค่ว่าปุ๋ยถ่ายเอาแค่คอนเทนต์เด้อจ้ะทุกคน แต่ว่าชีวิตของปุ๋ยน่ะเป็นแบบนี้อีหลีนะคะ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเนาะค่ะ หม้อก็ใบเก่าๆนะคะทุกคน บ่แม่นว่ามาถ่ายเอาคอนเทนต์เด้ ใช้อีหลีเด้นั่นค่ะพี่น้อง ฝนก็บ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะทุกคน ย้านได้ฮ้องใส่หม้อนึ่งอยู่นะคะ ฝนก็ได้จ้า